ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเรานำความอร่อยมาเสิร์ฟถึงบ้านนะครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ครับ
และทั่วประเทศไทยเพราะตอนนี้ครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพ
บุกเซ็นทรัลระยองครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งมะรืนนี้แล้วนะฮะวันที่5กรกฎาคมเป็นวันแรกนะฮะจัดยาวจนถึงวันที่14กรกฎาคมเลยครับ
ของดีของเด็ดนะครับของอร่อยมากกว่าเดิมของหวานของคาวเหนือใต้ออกตกและที่สำคัญห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected เสิร์ฟถึงที่ครับ
เราก็ทำกันมาจนตรงนี้ก็เตรียมความพร้อมกันมานะครับขอบคุณเซ็นทรัลระยองนะที่กรุณากับเราแล้วก็ให้ใจร่วมงานกันแล้วก็ทำออกมาตรงนี้ก็หวังว่าจะเอาความอร่อยไปเสิร์ฟกับพ่อแม่พี่น้องชาวระยองกันอย่างเต็มที่เลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับวันมะรืนนี้แล้วเรา
มะรืนนี้แล้วครับ
ใช่
สามคนไปที่นั่นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วเฮ้ย
นอนไหม
ต้องไปหา
นอนไหม
คุณแม่หนูว่าหนูจะไปนอน
กลับไปนอนป่ะ เพราะว่าหนูมีแขกผู้ใหญ่อยู่
หนูมี คุณแม่
ที่นั่นอยู่
พอแล้วอาบจะเป็นหวัดนะเปิดทุกวัน
ไม่ต้อง
เปิดรายการทุกวันน้ำตามาทุกวันจะเป็นหวัดเอานะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องร้องเหรอวันนี้
มาทำแบบโรตีสบายๆง่ายๆกินกันดีกว่า
นึก ได้ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าโรตีโฮมเมดไหมฮะ เดี๋ยวนี้มันมีแล้วนะฮะมันเป็นยังไงฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะ
โรตีโฮมเมดสูตรง่ายๆไม่ต้องนวดแป้ง
ใช่
นี่ดูดิ
คุณทำกินเองที่บ้านได้นะครับกรอบอร่อยเลยนะฮะส่วนผสมนะครับเขาจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามนะฮะ
ไม่น่าเชื่อ
2แผ่นครับ
สองแผ่น
และไข่ไก่1ฟอง
ครับ
เนย1ช้อนชาน้ำตาลทรายแล้วก็นมข้นหวานครับ
ครับ
เริ่มต้นเราตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับแบบที่คุณโก้ทำไปแล้วนะครับก็คือตีไข่แดงไข่ขาวให้มันผสมกันแต่ว่าไม่ต้องให้มันเนียนเหมือนเราจะทำไข่เจียวนะครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยนำแผ่นแป้งเวียดนามมาวางแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็ทาไข่ที่เตรียมไว้ในลงบนแผ่นแป้งจนทั่วเลยฮะ
อืม
จากนั้นทิ้งไว้สักครู่ครับจนแบบ แป้งมันเริ่มนิ่มแป้งเริ่มนิ่มเป็นแบบที่อยู่ในจานสีดำเป็นแบบนั้นจากนั้นพับแป้งนะครับทับลงมาให้มุมชนมุมให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับแบบที่คุณโก้กำลังทำอ๋อนี่แห้งไป
แน่ แบบนี้
<laughs> เป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้น มุมชนมุมเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ตัวกระทะเราได้ติดไฟไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ตั้งกระทะเทฟลอนครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่เนยตามลงไปพอเนยละลายเกลี่ยเนยให้ทั่วกระทะก็นำแผ่นโรตีลงไปทอดคุณโก้เอาไข่ใส่เข้าไปในแผ่นเวียดนามนี่ก็ได้ครับมันจะได้ไม่ติด
ใช่ฮะ
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่มันไม่ได้ติดที่แผ่นนี้ครับ
มันติดข้างล่าง
แผ่นมันติดกระจาน เอาใส่ไข่ตรงนี้
ใช่
มันจะไม่ติด
อ่ะงั้นคุณเอาไข่ใส่ใต้จาน แบบนี้ลองดูแบบนี้เผื่อมันจะไม่ติด ลองดู
ถ้าอย่างเงี้ยหนูบอกแล้วว่าอาอยู่กับคนที่ฉลาดฉลาดทั้งนั้นแหละมาเราอะ จริง
อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับพอแผ่นปุ๊บพับมุมชนมุมเสร็จปุ๊บตั้งกระทะให้เรียบร้อยเอาเนยเกลี่ยให้ทั่วนะครับพอเนยละลายทั่วกระทะแล้วก็เอาแผ่นแป้งที่ชุบไข่ไว้เนี่ย
เนยไปก่อนเนยไปก่อนเนยไปก่อน
ลงไปทอดครับ ลง
ปั๊บ เนยลงไปก่อน
เกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว
แป๊บหนึ่งสิ
เกลี่ยเนยให้ทั่วนะครับ นี่
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งวางเลยวางเลยวางเลย
สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตั้งแต่ต้นเรากำลังสอนทำโรตีแบบ
ไม่ต้องนวดแป้ง
ไปซื้อแป้งมานวดก็ได้นะครับ ผมว่า
ไปซื้อแป้งสำเร็จมาก็ได้
ถ้าไปซื้อแป้งมานวดน่าจะโอ้โหอะไรเนี่ย
พอนั่นเสร็จปุ๊บกระทะเรียบร้อยตักโรตีนะครับลงไปทอด
เอานี้นะ
พอโรตีเริ่มขึ้นเป็นสีเหลืองเรียบร้อยดูเป็นสุกปุ๊บ
ไม่ได้มันแข็ง นี่ฮะดูนะครับดูเลยฮะดูนะในกล้องตามเลยจะเห็นความงดงามฮะ
นี่
นี่ฮะ
อ๋อ
จะเห็นนี่ฮะ โอ้ยตายแล้วทำไม ออกมาขยุกขยุยเยี่ยครับ
อาครับ มันเหมือนปากหม้อแล้วนะตอนนี้
นี่คือเขาเกลียบปากหม้อเปล่าครับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ๋อในห้องส่งเรามีแอร์นะ
ใช่
ไม่ใช่หรอกครับมันทำไม่เป็นฮะเนี่ยดูเขาทำออกมาดีดีดูเลยฮะ
เดี๋ยวครับ คุณเล็กครับคุณลาบอกเขาด้วยนะว่าทำเป็นหรือไม่เป็นความผิดอันนี้มันอยู่ที่ใครคุณเล็กพูดกับเขาด้วยนะ พูดกับบอสด้วยนะครับ คุณต้องยอมรับนะว่าความผิดนี้ไม่ได้อยู่กับผมนะครับคุณเล็ก
โอ้เต็มเต็มเลยฮะเต็มเต็มเลยท่านผู้ชมดูลักษณะการแต่อย่าลืมนะครับวันมะรืนนี้แล้วนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพอยู่ที่เซ็นทรัลระยอง
โอ้ ครับ
ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งครับ
ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง นะครับมะรืนนี้นะฮะเราเจอกันนะครับ3คนพร้อมกันเลยเรียนเชิญพี่น้องชาวระยองนะครับ
ครับ
Welcome to Central Rayong for the ครัวคุณ
ไม่ต้องพูดก็ได้ครับ
เผื่อฝรั่งอยู่แถวๆนั้นเยอะๆไง
ไม่ใช่ฮะฝรั่งก็เกลียดฮะ
<laughs> เจอกันนะครับมะรืนนี้
ไม่ใช่ แต่คนไทยฮะฝรั่งก็เกลียดฮะนี่ฮะ
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับได้มาเป็นอย่างนี้
ออกมาจะเป็นอย่างนี้นี่
โรยน้ำตาล
นี่ครับ นี่ครับ
ทานม
เขาตัวปกติเขาทานนมก่อนนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ไม่โรยน้ำตาลก่อนเพราะว่า
ไม่มีนะไม่มีอ่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่
ไม่มีอ่ะ โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่ยิ่งไปกันใหญ่เลยอันนี้ยิ่งผิดหนักโอ้โห
โอ้
น่ากินนะเนี่ยทำเป็นเล่นมา
ย คุณผู้ชมลองดูนะครับอันนี้จะเป็นการใช้แป้งเวียดนามนะครับชุบไข่
เนี่ยทำออกมาจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้
มันจะสวยขึ้น
แล้วพอเราถ้าพูดว่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะพอตัดให้มันสวยงามมันก็จะอ
มันก็จะเหมือนโรตีเลยครับ
อกมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะออกมาลักษณะนี้เลยนะครับสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ
กลับเลยพี่เอากลับเลย
โอเค
อ่ะไปแล้วดูดิเห็นไหมเศร้าเลย
ไม่ใช่กลับบ้านกลับ ปะโถ
พักตรงนี้สักครู่ครับพบสิ่งน่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ Spicy Baby Chicken ครับ
บอกเลยว่าชอบมากครับ
หอมแล้วก็เปรี้ยวน้ำลายผมแตกหมดเลย
แต่ที่เท่มากๆเลยคือน้ำจิ้มแจ่ว
อร่อยมากอันนี้ก็เรียกไก่อ่อนนะคุณผู้ชมเพราะถ้าเป็นไก่แก่เนี่ยจะเป็นแม่ปลาช่อน
อ๋อ เดี๋ยวแต่
ครัวคุณต๋อย